สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยมางานประกวดพระเครื่องนะครับ พระบูชาไทยนะครับ ที่จัดโดยพลเรือเอกปรีชาจามเจริญนะครับ ร่วมกับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ เป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลยนะ ขออนุญาตเดี๋ยววนหาที่จอดรถตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่ก็มาอยู่ที่ศูนย์ราชการนะเป็นงานประกวดใหญ่นะครับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับตีห้ากว่านะครับฟ้าไม่สว่างเลย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในงานกันครับ
บรรยากาศงานประกวดพระเครื่องนะครับ ด้านหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ที่มีป้ายแขวนอยู่นี้นะครับ เป็นสถานที่สำหรับรับพระเครื่องเข้าประกวดนะ รายการยอดนิยมทั้งหลายนะครับ ส่วนโต๊ะกลมๆสีแดงๆโต๊ะจีนแบบนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่บริการนะครับ ให้กับท่านที่จะมาส่งพระประกวดนะครับ เขียนรายการพระประกวดนะครับ ส่วนโต๊ะโค้กที่เป็นแนวยาวขนาดนี้สุดหูลูกตาเลยนะ มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนะครับ จะเป็นแผงจรยุทธ์นะครับนำพระเครื่องของเขานะ มาแบ่งปันซื้อขายกันในงานครับตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยหกโมงนะครับหกโมงเช้านะครับ คนเพียบแล้วนะฮะ ได้ยินว่ามากันตั้งแต่ตีสี่นะครับ คนหนาแน่นเลยนะครับ ผมวางขายอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขายอะไรได้ไหม ได้เท่าไหร่ ขายอะไรบ้างครับ ไปชมกันครับ ที่มาเปิดบิลให้นะครับ องค์แรกเลยนะครับ สองพัน บาทปิดไปแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ขอบคุณครับพี่ครับ นี่ปิดไปเพิ่มนะครับ เป็นชิ้นเขียวนะครับ สององค์ นี่นะครับ ที่เขามาอุดหนุนไป ห้าพันห้าร้อย นะครับ ขอบคุณครับ
เข้าไปแล้วครับ
นี่ขายอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นประจำวันพ่อค้ายครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้เป็นปู่ทูบนะครับ วัดแคนางเลิ้งนะนะครับ ที่เขาปิดไป สองพันหกร้อย นะครับ พี่นักเล่นมาปิดไปเพิ่มนะครับ เป็นพระชัยปวเรศนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ สองหมื่นกว่าบาท ขอบคุณครับ อันนี้เป็นพุทโธน้อยนะครับ แต่เป็นหลังยัน เออเขาเรียกอุถังอโทนะครับ ขายไป สองพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญโชคดีนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ พร้อมเลี่ยมทองนี่ปิดไปหมื่นหนึ่ง พระแก้วมรกตเนื้ออัปปาก้านะครับ พร้อมเลี่ยมทอง อันนี้ปิดไป แปดพัน บาท อันนี้เป็นบึงพญาสุเรนนะครับ ขายไป สองพัน แหวนหลวงพ่อทวดนะครับ มีตอกนะนะครับ แบบนี้ก็ปิดไปที่ สามพัน บาท แล้วนี่เป็นวงเล็กนะครับ พันเก้า นะครับ ปิดพี่เข้าไป ผลงานตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับ เงินสดบางส่วนนะ แล้วก็เป็นเงินโอนหลายส่วนนะครับ ก็ขายไปทั้งหมด สิบ กว่าชิ้นนะครับ ก็พอได้เงินมาหลายๆหมื่นนะ ก็แบ่งปันกันไปฮะ ขาดทุนบ้างกำไรบ้างก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปต่อที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้ผมออกจากศูนย์ราชการนะครับ งานประกวดนะครับ มาถึงที่พันทิพย์งามวงวานเรียบร้อยแล้วนะฮะมานำส่งพระนะครับให้กับพี่ที่เป็นนักเล่นนะครับ ปิดพระกันไปนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะบอกภาพรวมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่นะครับ คนเยอะครับนักเล่นมาแบ่งปันกัน การซื้อขายไม่ง่ายนะครับ ตอนนี้นะนะครับ ความเข้าใจตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญด้วยสภาพพระเอ่ยนะครับ การจะได้เจอคนที่เขาเช่าหาเนี่ยนะครับ คิดเห็นตรงกันกับเรา แล้วก็เช่าพระในมุมมองที่ให้เรามีกำไรเนี่ยไม่ง่ายนะครับ ผมมีขายไปทั้งมีกำไรและมีขาดทุนนะในนั้นนะครับ ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้แบ่งปันกันไปได้รู้จักพี่ๆหลายๆท่านเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ส่วนตรงนี้สำคัญนะครับ พี่ท่านใดเนี่ยมีพระแบบนี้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 นะครับ ถ้าแท้นะทูถูกใจนะ ท่านรับเงินสดได้เลยนะครับ ส่งมาได้ที่ ไลน์ แอดเติ้ลสามหกนะครับ แอท ที แอล อี สามหก ครับ เติ้ล ท่าพระจันทร์ยินดีรับเช่าครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
เงินหมื่นเงินแสนรอท่านอยู่นะครับ ถ้ามีพระแบบนี้อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดส่งรูปมาได้ที่ไลน์และทุกช่องทางการติดต่อ เติ้ล ท่าพระจันทร์ยินดีบริการ ขอบคุณทุกการรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และพบกันใหม่ สวัสดีครับ